เราจะกดภาษาไทยนะฮะแล้วก็เลือกแปลเป็นเสียงเกาหลีนะฮะ
네
เอาละครับ เริ่มฮะ
โอเคนะคะคำแรกนะคะ
เริ่มเลยครับคุณจุนครับ
네 시작하겠습니다. 네 คำแรกค่ะ 첫 번째.
อาจจะให้เขาถอดอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้เลยนะ ลองดิ
แทยอนอนนี่ อนนี่ แทยอนอนนี่ แทยอนอนนี่แทยอน
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป สื่อมวลชนถ่ายรูปไปสาวๆโบกมือไว้ ทีมงาน Enter อยู่ไหน กดเสียงตรงไหนมาดูหน่อยซิ ช่วยหน่อยเร็วทีมงาน
แทยอนอนนี่
พอเป็นวิดีโอมันซูมไม่ได้เนาะใช่ไหม
네. 아하하. 아하하하. 아이고야. 예.
เอาคำต่อไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าอันนี้มีปัญหาเล็กน้อยนะฮะ
งั้น
คำต่อไปเลยครับคุณจุนครับ
ค่ะโอเคคำต่อไปนะคะ 두 번째 단어로 넘어가겠습니다.
아, 실패했어요?
네, 소리가 안 나서 실패했습니다.
아, 실패. 자, 실패가 뭐죠?
น้องเขาเขินเขาไม่กล้าถอดเสื้อ
자, 예. 아이고, 힘드네, 이거 참. 네네네.
ยากยากนิดนึง
อันนี้ยังไม่ได้เริ่มใบ้นะบอกให้ดูดีๆ
네, 네, 시작하세요. เริ่มเลยนะ รู้ไหมคะรู้ไหม คะอ่ะแปลให้ก็ได้แปลให้ก็ได้
ดอกไม้
อ่ะพูดสิพูดไทยไป
อ่ะแมว 고양이 맞아요? 고양이
<laughs>
นี่เหรอนี่แมวเหรอ
เขาบอกแมวแล้วอย่างงี้
อะไรคะอะไรคะไม่ใช่แมวค่ะ
ไม่ใช่แมว
ไม่ใช่แมวคำตอบคือ
ดอกไม้
꽃입니까?
네, 정답은요?
ถูกต้อง
ดอกไม้ใกล้เคียงใกล้เคียงจ้า
네. 아니, 이게
โอเคป่ะแมวโดดอย่างนี้อันนี้
예, 예.
ดอกไม้เบ่งบานนะจ๊ะโอเคนะคะ
자, 실패 했습니다. 예. 예.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราสองท่านนะฮะสองท่านต่อไปครับหมายเลข M5 ครับ M5 จ้ะ M5 อยู่ไหน M5 และ U20 ครับผมจะตกใจถึงเมื่อไหร่จ๊ะลงมาเร็วก็รออยู่
예.
เร็วครับเร็วครับเร็วครับเร็วจ้าเล่นวันนี้จ้าเร็วจ้า
아, 네 차례인 것 같은데요. 예, 우영카. 예. 아.
เดี๋ยวคู่ต่อไปที่อยู่กับนิชคุณนะครับ V8 และ N30 นะฮะเตรียมตัวเลยนะครับ
โอเคนะคะ
แค่นี้ก็ฟินแล้วใช่ป่ะ
อยากจะพูดอะไรบอกล่ามก็ได้ค่ะล่ามแปลให้ 우영 사랑해요 โอเคเรา
เดี๋ยวที่อูยองทำท่าหนักใจนี่หนักใจคำถามหนักใจ
โอเคเราจะจับ
เริ่มเลยฮะ
เริ่มแล้วนะ
เริ่มเลยครับ
ช่วยจับเวลาด้วยนะคะ
ครับผม1 นาทีนะจ๊ะไม่เกิน1 นาทีนะจ๊ะ
โอเค몸에
คู่ต่อไป standby นะจ๊ะอยู่กับนิชคุณนะ V8 กับ N30 นะครับ
เริ่มแล้วนะคะอะไรคะ ซิกแพคซิกแพค 갈비 맞습니까? ซิกแพคค่ะกล้ามซิกแพค อะไรนะคะ ซิกแพคกล้ามค่ะ ซิกแพคซิกแพค네, 한 분은 갈비, 한 분은 식스팩이라고 대답했거든요.
ซิกแพค
맞습니까?
한 분이 맞추셨어요.
อ่ะมีคนหนึ่งถ่ายถูกค่ะ ตอบถูกค่ะซี่โครงค่ะ
โอเคอีกหนึ่งคำถามครับ
네, 네, 다음.
อีกอันนะอีกอันนะ
โอเคคำต่อไปค่ะ
อยู่ใกล้ๆก็ได้ป่ะอยู่ใกล้ๆ
돼지, 돼지, 돼지. ถูกต้องค่ะ โอเค
เก่งมากครับผม
네, 감사 합니 다
ดีใจด้วยนะจ๊ะอ้าวต่อเลยจ้า
โอเค แผ่นต่อไปค่ะ
ต่อไปนิชคุณ
네. 첫 번째.
พร้อมไหมครับเชิญเลยครับ
โอเคค่ะ
คุณจุนครับคำถามครับ
เห็นแล้วค่ะ
씨는 태국어 하잖아요.
นะตอบว่าอะไรคะ
แต่ว่า
เออยัง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> งงตามเลยทีเดียว
อะไรคะ
쌀, 쌀, 쌀. 쌀, 쌀. 쌀, 쌀. 쌀.
ม้า 맞습니까? 네, ถูกต้องค่ะ
มา อีกคำครับอีกคำครับคำต่อไปครับ
ค่ะ
와, 이거
ระหว่างนี้นะฮะทีมจุนโฮนะฮะเตรียมตัวนะครับ Y8 กับ BB16 นะฮะ
네, 거북이 네 맞추셨습니다.
축하 해 요.
ถูกต้องค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ เชิญเลยนะครับ Y8 ครับ BB16 ครับ
ขอแผ่นต่อไปค่ะ ขอแผ่นต่อไปค่ะ
จุนโฮครับ
ขอแผ่นต่อไป
แล้วจ้า
찍어.
โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ준비됐어요? โอเค เริ่มเลยนะคะ
ต่อไปรอคิวนะครับ I17 กับ O20 นะฮะ
อ๋อตอบเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหม
여 기 우영 씨를 쓰세요, 준호 씨. 준호 씨 우영 씨를 쓰세 요, 우영 씨.
อะไรคะ กำไล กำไลตอบว่ากำไลใช่ไหมคะ 팔찌라고 대답했어요. 네, ถูกต้อง
ว้าย เขินไปถึงปีหน้าเลยงานนี้คำต่อไปเลยครับ
คำต่อไป 두 번째요 เริ่มเลยนะคะคำต่อไป
마라마라 빠라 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 빠라바라 빠라
อะไรคะ
빠라.
ร้องไห้ 울다 울다 맞습니까? 울다.
세상에 이렇게
เอ
네.
하면.
๊ะเดี๋ยว
ถูกต้องค่ะ
เก่งมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับต่อไปเลยจ้า I17 กับ O20 มายัง มาเลยครับ
แอบหลับแล้ว